สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามี โตโยต้า ไฮเอซครับนะเป็นหัวจรวดหลังคาสูงครับนะมาชี้เป้ากันครับ รถคันนี้รายละเอียดเป็นรถปี สองพันสี่ ครับนะเครื่องก็เป็น สอง เจ แซด จี อี ครับเกียร์ออโต้นะครับนะ ก็ติดแก๊สมาเรียบร้อยครับบอดี้รถนี่สวยไม่เคยชนหนักนะครับ สีนี่มีริ้วรอยบ้างครับตามอายุการใช้งานนะครับเครื่องยนต์นี่ก็ ถือว่ายังใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับเรื่องความร้อนนะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมครับ อุปกรณ์รอบ คันนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวครับนะมีกันชน ชุดกันชนนี่สแตนเลสนะครับนะ สวยงามกันเลยทีเดียว เกียร์ออโต้นี่เจ้าของบอกเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ หมดค่า service นี่ไปเกือบ สี่หมื่น บาทนะครับของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดครับลูกหมากช่วงล่างใหม่ เจ้าของบอกขายเพราะจะเปลี่ยน เป็นเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ใครสนใจคันนี้ก็รถอยู่อำเภอเมืองครับนะจังหวัดเลย ก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยเลยครับนะ สามารถพูดคุยได้โดยตรงเลยคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนครับทุกอย่างถูกต้องนะครับนะตามกฎหมายเจ้าของการันตีไว้แบบนี้เลยนะสนใจก็ข้อความไปได้โดยตรงเลยนะครับผ่านลิงก์ Facebook นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ